สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณนุ้งก็จะมาสอนเหมือนเดิมเลยในวิชาสังคมแล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นป สาม นะคะ ในวันอังคารทุกวันอังคารเลยนะ เราจะมาเจอกันอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ พอเดี๋ยวเราทบทวนบทเรียนเสร็จปุ๊บนะคะ ระหว่างนี้เราทำแบบฝึกนะคะ แล้วต่อจากนี้เราก็สามารถกลับมาทบทวนนะคะ ในบทเรียนของเราเนี่ยได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะกี่คลิปก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะ ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อืม ถ้าสมมติว่าที่ดูประจำเนี่ย เดี๋ยวเปิดเทอมไปนะคะ เจอกัน ถ้าคุณนุ่นถามเนี่ยต้องตอบได้แน่ๆเลย
We're coming to win.
อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมนะคะ หัวข้อเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องภูมิประเทศและภูมิอากาศที่มีผลต่อสภาพสังคมในปัจจุบัน และก็ในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันเลยว่าตัวชี้วัดมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องอธิบายประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติได้นะคะ สอง อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างทางกายภาพและการดำเนินชีวิตได้นะคะ อ่า ข้อแรกเลยการใช้ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นโลกที่อยู่รอบตัวมนุษย์นะคะ เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะ อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นโลกนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคืออะไรนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาตินั่นแหละนะคะ เช่น ภูเขา พื้นดิน แม่น้ำ ทะเล พืชพันธุ์ธรรมชาติ ป่าไม้ สัตว์ป่า หรือแม้แต่สภาพอากาศนะคะ เช่น ร้อน หนาว ฝน มีก้อนเมฆ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วแต่เลย อะไรที่เราคิดเองเลยว่า เราลองดูเลยว่า เอ้ย อันนี้มันเกิดขึ้นมา เกิดเองอะนะคะ ต่อไป สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมนั่นเอง เช่น บ้าน วัด โรงเรียน ถนน สะพาน รถยนต์ ไร่ นา ในชุมชนของเรานะคะ ประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งมนุษย์ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทั้งหมดล้วนมีความสำคัญกัน โดยมนุษย์ก็พึ่งพาและอาศัยสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยใช้ประโยชน์แล้วก็ดัดแปลงสิ่งต่างๆ เอามาใช้ให้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ สิ่งก่อสร้าง แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการดำรงชีวิตนั่นเอง นี่ตัวอย่างเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็เช่นต้นไม้ป่าไม้นะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โต๊ะซึ่งก็มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เราเรียกว่าทรัพยากรนะคะ ทรัพยากรต่างๆนะคะ คือ สิ่งที่มีคุณค่าและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ดังนั้นจึงมีทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรม นะคะ ก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐาน เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต และ เพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งศึกษาเรียนรู้ ดังนี้ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์นำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ เพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานเราเรียกว่า ปัจจัยสี่ ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค นะคะ อาหาร มนุษย์ได้อาหารจากธรรมชาติทั้งพืชและสัตว์และน้ำนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เครื่องนุ่งห่มนะคะ มนุษย์ก็ใช้เส้นด้ายจากพืชนั่นเอง เช่น ฝ้าย นุ่น ไหม เอามาทอเป็นเสื้อผ้าเพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่น นะคะ แล้วก็ใช้ปกปิดร่างกายด้วย ที่อยู่อาศัย เรานำอิฐ ดิน หิน ทราย อะไรเงี้ยนะคะ วัสดุอื่นๆนะคะ ที่มาจากธรรมชาติมาใช้ในการสร้างบ้านเพื่อ ป้องกันอันตราย ไม่ว่าจากแสงแดด ลม พายุ โจรผู้ร้ายนะคะ แล้วเราก็บางทีเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ยารักษาโรคนะคะ มนุษย์ใช้สมุนไพรจากธรรมชาตินะคะ ทำเป็นยารักษาโรคเพื่อบำบัดอาการเจ็บป่วยทั้งหลาย นะคะ อย่างตอนนี้นี่ อื้อหือ ถ้าเห็นได้ชัดเลยก็เช่น ฟ้าทะลายโจร นะคะ ลดไข้ได้นะคะ คนก็ตอนนี้นิยมกันเลย นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกและการดำเนินชีวิตนะคะ มนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกเช่น มนุษย์ใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางสัญจรนะคะ คมนาคม เดินทาง ขนสินค้า แล้วก็ยังใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วย นะคะ อันนี้เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่ง ต่อไป ใช้เป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งศึกษาเรียนรู้นะคะ เช่น อันนี้นะคะ เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นน้ำตกภูเขาถ้ำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ บางคนก็เออไปเที่ยวนะคะ น้ำตกอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับการประกอบอาชีพของคนในชุมชน นะคะ เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดกำหนดวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศ ภูมิอากาศ พืชพันธุ์ธรรมชาติและป่าไม้ นะคะ ส่งผลให้มนุษย์เนี่ยมีการประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน นะคะ ในพื้นที่ราบลุ่มนะคะ ก็จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนนะคะ เพราะมีดินแล้วก็น้ำอุดมสมบูรณ์ ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ก็คือการจับสัตว์ป่า เออ สัตว์น้ำ โทษที ประมงนะคะ เลี้ยงสัตว์นั่นเอง ต่อไปอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้เป็นวัตถุดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปนะคะ กระบวนการผลิต นะคะ อุตสาหกรรมไม้แปรรูป เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ อุตสาหกรรมกระดาษต่างๆนะคะ ต่อไปอาชีพบริการ ผู้ที่อาศัยอยู่รวมกันในชุมชนนะคะ เราก็จะมีการบริการต่างๆ เช่น แบบพวกแหล่งท่องเที่ยวนะคะ คมนาคม เช่น บริการเรือนั่นเอง หรือว่ารถนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้คนทั่วไป นะคะ อันนี้ค้าขายนะคะ มีทั้งร้านค้าขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ อาชีพรับจ้าง กรรมกร แม่บ้าน ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นต้น อันนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ บริการที่พัก นำเที่ยว ขายของที่ระลึกนะคะ เป็นต้น ต่อไปอันนี้เป็นลักษณะภูมิประเทศกับภูมิอากาศนะคะ ภูมิประเทศก็คือเช่น เราจะทราบถึงลักษณะพื้นที่ที่มีความสูงต่ำแตกต่างกัน เช่นภูเขาที่ดินที่เป็นที่ดอนที่ราบ นะคะ ภูมิอากาศก็เช่นฤดูฝนร้อนหนาว นะคะ ภูมิประเทศนะคะของคนนะคะในชุมชนแตกต่างกันนะคะที่อยู่ที่ราบลุ่มนะคะ หรือว่าที่ภูเขาเนี่ยก็จะประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน เช่นภูเขาสูงนะคะ ก็จะมีเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า สัตว์ ป่าแล้วก็ป่าไม้นะคะ ต้นน้ำลำธารน้ำตกอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับปลูกพืชแบบขั้นบันไดซะนะคะ ส่วนมาก การดำเนินชีวิตของคนที่อยู่บนภูเขานะคะ ปลูกแบบขั้นบันไดนี่เลยนะคะ เช่นตัวอย่างนี้เลย ต่อไปที่ดอนนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พื้นที่ที่ ปลูกพืชไร่นะคะ ใช้อายุสั้นแล้วก็ไม่ต้องการน้ำมากนะคะ เช่นมันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด นะคะ แล้วก็เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ โค แพะ ม้า อะไรพวกนี้นะคะ เป็นต้น ที่ราบนะคะ มีความ ต่างทางระดับต่ำนะคะ ราบเรียบเป็นลูกคลื่นเล็กน้อยนะคะ เหมาะการทำนาทำเกษตร แล้วก็ส่วนมากก็จะมีการตั้งถิ่นฐานกันหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ ที่ลุ่มนะคะ ก็เป็นที่ที่ต่ำกว่าที่ราบนะคะ มักจะอยู่ถัดลงมานะคะ บางคนก็จะทำบ่อกุ้งบ่อปลานะคะ นาเกลือซะนะคะ ชายฝั่งทะเลนะคะ ถ้านี้ก็บริเวณปากน้ำก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับประมงนะคะ จับสัตว์น้ำนะคะ หรือว่าเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนั่นเอง ชายฝั่งทะเลนะคะนี่ก็แหล่งท่องเที่ยวเลย นะคะ ประมงนะคะ ภูมิอากาศนะคะภูมิอากาศ ที่อยู่อาศัยในเขตร้อนนะคะก็ จะมีการ ยกพื้นสูงนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะบริเวณที่ใกล้น้ำนะคะแล้วก็จะมีช่องหน้าต่างประตูเยอะนิดนึงเพื่อระบายความร้อน นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะคะก็จะ อยู่ติดพื้นดินแล้วก็หน้าต่างน้อยหน่อยนึงเพื่อป้องกันลมแล้วก็ความหนาวเย็น อ่ะอันนี้เป็นลักษณะบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นอากาศร้อนนะคะ ช่องหน้าต่างก็จะมากเพื่ออากาศถ่ายเท สมัยก่อนนะคะจะเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนเขาไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเหมือนปัจจุบัน นะคะ การประกอบอาชีพนะคะถ้าเกิดในเขตชุมชนที่ฝนตกชุกมีความชื้นสูงนะคะก็จะปลูกยางพาราปาล์มน้ำมันแล้วก็ผักผลไม้ นะคะปลูกพืชไร่ นะคะมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดนะคะเพราะว่า พื้นที่ที่ความชื้นต่ำนะ ก็คือไม่ต้องอาศัยน้ำเยอะมากนะคะ นะคะวิธีการดำเนินชีวิตนะคะก็คือ ที่ที่เขตอากาศร้อนผู้คนก็จะใส่สวมเสื้อแบบสบายๆนะคะโปร่งบางแต่ถ้าอากาศเย็นก็จะสวมเสื้อผ้าที่มันหนานิดนึงนะคะ เพื่อ ปกคลุมร่างกายนะคะแต่ถ้าเกิดที่ที่มีอากาศแห้งแล้งนะคะก็มักจะมีพิธีการพิธีกรรมนะคะเพื่อขอฝนนะคะตามความเชื่อ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบกันนะคะ เพื่อประเมิน ตัวชี้วัดของเรานะคะในหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะอ่ะ ตอนนี้ ให้เวลาเปิดหนังสือนะคะ อ่า ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมดนะคะ อ่านคำตอบเองเลยลูก ถ้าใครกลัวอ่านช้าหรือไม่ทันนักเรียนสามารถสต็อปได้เลยนะคะ อ่า เฉลยแล้วนะ ตอบข้อสี่นะคะอากาศแล้วก็ป่าไม้นะคะเพราะว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะไม่มีใครสามารถสร้างขึ้นมา ได้นะคะ ต่อไปข้อสองการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ในข้อใดก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด นักเรียนสามารถสต็อปแล้วก็ ค่อยๆอ่านแล้วทำตามได้นะคะ อ่าเฉลยแล้วนะ ตอบข้อสองนะคะ การตัดต้นไม้เพื่อนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆตามมาด้วยนะคะ ต่อไปข้อสาม เกษตรกรใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในข้อใดเพื่อเพาะปลูก ตอบแล้วนะคะ ข้อสี่นะคะ ดินและน้ำนะคะ เพราะว่าเกษตรกรเพาะปลูกพืชนะคะ ในดินเนี่ยเพื่อประโยชน์จากแร่ธาตุในดิน และน้ำเพื่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ น้ำมีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไร ตอบนะคะ ข้อสาม เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์นะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ ข้อห้า ข้อใดเป็นการดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชนที่ถูกต้อง คำตอบคือ ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำของชุมชนนะคะ เพราะว่าเป็นการดูแลรักษาแหล่งน้ำของชุมชนคือไม่ปล่อยหรือทิ้งของเสียลงในแหล่งน้ำ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพของชุมชน คำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง การประกอบอาชีพของคนในชุมชนนะคะ เพราะว่าอาชีพไม่จัดเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ แต่เป็นวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ต่อไปชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มควรประกอบอาชีพใดจึงเหมาะสมที่สุด คำตอบนะคะ ทำนานะคะ เพราะว่าการทำนาเนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ราบลุ่มนะคะ ซึ่งสามารถกักเก็บน้ำได้แล้วก็ระบายน้ำได้ออกตามความต้องการ ข้อแปด ถ้าชุมชนของนักเรียนประกอบอาชีพเลี้ยงโคแสดงว่าชุมชนของนักเรียนมีลักษณะภูมิประเทศแบบใด เลี้ยงโคนะคะ คุณนุ่นยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้ ตอบอะไรดีเอ่ย เฉลยคือที่ดอนนะคะ เพราะว่าอาชีพเลี้ยงโคหรือทำปศุสัตว์เนี่ยนะคะ เหมาะกับพื้นที่ที่สูง เป็นพื้นที่ดอนนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดสูงมากนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำท่วมขังเพื่อปกป้อง เอ่อ เพื่อป้องกันสัตว์ป่วยหรือว่าเป็นโรคเท้าเปื่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อเก้า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของชุมชนที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นชายฝั่งทะเลนะคะ ตอบ มีการเพาะปลูกแบบขั้นบันได นะคะ เพราะว่าการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันไดเนี่ยเป็นลักษณะของชุมชนที่อยู่บนพื้นที่ที่ภูเขาสูงนะคะ สุดท้าย ข้อใดเป็นการดำเนินชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง อันนี้ง่ายมากเลย คำตอบนะคะ คือ มีการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวนะคะ เพราะว่าอากาศสูง เอ่อ พื้นที่สูงปุ๊บ อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ อ่า นะคะ จบแล้วนะคะ อ่า ระหว่างที่นักเรียนนะคะ ฟังคุณนุ่นเฉลยเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็สามารถ อ่า เฉลยลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ อ่า ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เฉลยตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วดูซิว่าเราจะได้กี่คะแนนนะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ อ่า คุณนุ่นเองจำได้ไหมเอ่ย หายไปนานเลยนะคะ อ่า หยุดนานเลยคราวนี้นะคะ อ่า ในคลิปนะคะ คุณนุ่นอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ แต่คุณนุ่นก็เลยจะชี้แจงนิดนึงนะคะ ว่า บางครั้งเนี่ยที่คุณนุ่นอัดเร็วเนี่ยนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยนะคะ ไอตัวที่คุณนุ่นโหลดมา ในการทำคลิปครั้งนี้นะคะ มันใช้เวลาได้แค่ครั้งละสิบนาที นะคะ ก็เลย อาจจะรีบพูดไปบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงแบบทดสอบนะคะ คุณนุ่นอาจจะเว้นเวลาให้ไม่เยอะนะคะ ก็นักเรียนก็ใช้ stop เอาละกันนะคะ ใช้หยุดเอาแล้วก็ทำแล้วค่อยเฉลยต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีหนังสือตรงนี้นะคะ อาจจะไปอยู่บ้านญาติหรืออะไรเงี้ยนะคะ นักเรียนก็สามารถฟังก่อนเลยนะคะ ฟังแล้วก็คิดตามแล้วก็คิดเองเลยว่าเราเฉลยออกมาแล้วเราถูกเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราไปทำในหนังสือเนี้ยมันจะได้ง่ายขึ้น นะคะ แล้วเรามาดูซิว่าคะแนนจะดีขึ้นไหม นะคะ อ่า เอ่อ แต่จริงๆไอ้คลิปเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ถึงสิบนาที จริงๆมันก็เลยนะคะ ครูนุ่นก็ใช้เอามาตัดต่อรวมกันนะ อืม แต่ก็คือพยายามทำคลิปให้มันน้อยที่สุดนะคะ ก็เลยต้องเร็วนิดนึง นะคะ อืม ยังจำคุณนุ่นได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ค่อยเข้าใจหรืออะไรเงี้ยนะคะ นักเรียนก็ลองฝึกทบทวนไปนะคะ อ่านหนังสือก่อนก็ได้ หรือว่าอาจจะดูในคลิปก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเดือนกุมภาเปิดเทอมแล้วก็ มาทบทวนกันใหม่นะคะ คิดถึงนะจ๊ะ